ค่ะมาในช่วงนี้นะคะ ต่อสายพูดคุยกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะ ไปทักทายกันก่อนนะคะ ค่ะ คุณสนธิญาณคะ ค่ะ เดี๋ยวเราสายคุณสนธิญาณสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
ในช่วงนี้ก็คงจะมีประเด็นร้อนๆทางการเมืองมาฝากกันละค่ะ
ครับมีหลายเรื่องนะครับวันนี้ขอเน้นย้ำอีกสักรอบนึงนะกันแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยทาง Tnewstv นะครับจะมีการปรับผังรายการสักเล็กน้อยนะครับให้สอดรับกับเนื้อหาของรายการที่จะมีการนำเสนอกันในวันนี้นะครับโดยเฉพาะกับแง่มุมของขบวนการล้มเจ้าที่สำนักข่าว
ค่ะ ค่ะ
Tnew เนี่ยถือว่าได้เกาะติดมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นสื่อที่
อืม
ท้าทายแล้วก็ปะทะกับขบวนการล้มเจ้าถูกคุกคามข่มขู่มาก็นักต่อนักนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เราก็ยังคงยืนยันจุดยืนเดิมอุดมการณ์ของเรานะครับในการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ดังกล่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพราะว่าเราถือว่าข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนั่นแหละจะเป็นตัวนำทางประเทศไปสู่ในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะครับเอาละครับช่วงนี้สายของคุณสนธิญาณพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสนธิญาณครับ
สวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคน
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ วันนี้นะครับไม่ใช่เมื่อวานตัวจริงเสียงกับคุณเนวิน
ครับ
ก็ออกมาสำทับอีกครั้งผมก็อยากจะมา ขยับสถานการณ์ให้เห็นเลยครับว่า ถ้าว่ากันว่าสถานการณ์ทางการเมืองในวันนี้นะครับ ใครที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ ทักษิณสู้กับอภิสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้พลิกมองหน่อย ให้เห็นว่า จริงๆแล้วคู่ต่อสู้ที่แท้จริงในวันนี้นะ
ครับ
น่าจะเป็นทักษิณกับ ภูมิใจไทย หรือทักษิณกับเนวิน
อืม ครับ
เมื่อคืนพรรคเพื่อไทย ก็ไปเปิดตัว พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกพร้อมทั้งลูกเขยที่จะลงสมัครสสเขตหนึ่งที่อุดรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ ก็ตอกย้ำยืนยันอย่างแน่นอน ก็ไม่มีทางที่เพื่อไทย จะ ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
มันย้ำมันตอบมันซ้ำลงไปเรื่อย ในขณะที่คุณเนวินชิดชอบนะครับเมื่อวานก็ออกมาประกาศ ว่าเฉพาะสสเขต ยังไงก็ตามแต่ ภูมิใจไทยยืนยันว่าจะได้74ที่นั่ง
อ่า ครับ
เห็นไหมฮะไม่ธรรมดา เฉพาะสสเขตนะไม่นับปฏิริษีนะ ถ้านับตรงนั้นว่า74ที่นั่งเนี่ยนะก็แสดงว่าจะได้ปฏิริษี เพิ่มไปถึง20คนนะ
อ่าฮะ
15คนนะ
ครับ
อืม
ความหมายแบบนั้นก็ปาเข้าไป90เกือบ100อ่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ จะถือว่าเป็นเรื่องทางเมือง ที่ <coughs> ประธานโทษครับ ที่คุณเนวิน ขาน หรือฝันเอาเองหรือว่าใช้การสำรวจ ทางการเมือง
ครับ
จริงๆเนี่ยนะครับ ก็ดังที่ผมได้เคยเรียนไปแล้วว่า ตอนนี้ความมั่นใจ ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีอดีตสสเก่าเนี่ยนะซบ จากเดิม33คน
อ้าวสายหลุดไปนะครับ
ค่ะสายหลุดไปค่ะ
ผมก็มีแง่มุมที่น่าสนใจบางครั้งนี่ถ้าเรามองการเมืองแบบอีกแง่มุมหนึ่งมันก็ตลกดีเหมือนกันว่า
อืม
ทักษิณบอกว่าจะเอา270 ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะเอา200กว่า
ค่ะ อืม
เนวินก็บอกอย่างที่คุณสนธิญาณเรียนมาถ้ารวมกับปาร์ตี้ลิสต์ด้วยเนี่ยเกือบ100แล้วพรรคเล็กพรรคน้อยอื่นๆเขาไม่อยากได้สสกันบ้างเลย
อืม
แล้วมันจะมีสสกันเท่าไหร่แล้วถ้ามาบวกรวมกันหมดเนี่ยคือเรียนย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าสสมีอยู่500ที่นั่งไอ้นี่แค่3พรรคนี่ก็ปากันเป็น 600-700 แล้วนะครับ
อ่า
มันเกินกันหมดนะฮะมันทับซ้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าดีกรีใครมันจะถึงกว่ากัน
ค่ะ อืม
ในการที่ออกมาพูดจาโอ้อวดว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้นะครับเอาละครับคุณสุริยันกลับมาอีกครั้งหนึ่งต่อเลยฮะ
เมื่อกี้ถึงไหนนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ถึงไหนนะครับคุณทุกคน
ครับถึงศักยภาพของภูมิใจไทยที่จะเอาสสไป90กว่าเสียงเนี่ยฮะโม้หรือเล่นเนี่ยครับ
ต้องกลับมาดูว่าเขา ชี้มาจากตรงไหนก็เหมือนผมเรียนว่า ตอนนี้นะมีอดีตสส ปี 2550 นี่แหละครับ
ครับ
ทางภูมิใจไทยยืนยันว่าจะมาร่วม นะครับจะมาร่วม
อืม
กับเขาเนี่ย25 คน
อืม
ครับอืม
นะครับ25ก็แสดงว่าเขามีอยู่เดิม33นี่ก็เป็น58 นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
และส่วนที่เหลือ16คนเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะได้จากพวกนายกอบจ.พวกท้องถิ่นที่ลงมาสมัครในนามพรรคภูมิใจไทย
อืม
ในฐานะที่เขาคุมกระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าตัวเลขขนาดที่คุณเนวินว่าเนี่ยนะครับผมก็เรียนว่าพรรคภูมิใจไทย นะครับก็จะเป็นไปตามที่คุณเนวินประกาศคือได้เป็นรัฐบาลแน่นะครับเพราะจะเป็นตัวชี้ขาดเลยถ้าเสียงขึ้นไป 70-80 เสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอกย้ำซ้ำที่คุณเนวินพูดว่าถ้านั้นเพื่อไทยก็ไม่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นต้องมาดูครับว่า ความเป็นไปได้ของคุณเนวินนะครับที่จะได้สสเขต74 เสียงและอิลิทอีก10 กว่าเสียง90 เสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือเกือบ100 เสียงเนี่ย โอกาสจะเป็นจริงหรือไม่นะ ผมคิดว่า60 เสียงเนี่ยนะครับก็ น่าจะ มากแล้วนะครับ60 เสียงเนี่ยก็ทำให้เพื่อไทยกลากแล้วแน่นอนเพราะเป็น 60 เสียงที่จะไปแบ่งพื้นที่มาจากพรรคเพื่อไทยในอีสานกับเหนือและภาคกลางบางส่วนแน่นอนนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นคำประกาศของคุณเนวินชิดชอบแล้วก็ แน่นอนเลยครับวันนี้ย้ำให้เห็นเลยว่าการเมืองเป็นการต่อสู้กันระหว่างเนวินกับทักษิณนะครับ
ค่ะ
อภิสิทธิ์นะครับเขาว่ารอส้มหล่นรอส้มหล่นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรอส้มหล่นในการ
ครับ
อืม
ต่อสู้ของเนวินชิดชอบครับ
ครับระหว่าง
ค่ะ
คำพูดของคุณทักษิณ270กับคุณเนวินแตะ100เนี่ยคุณสุริยันให้น้ำหนักกับส่วนไหนมากกว่ากัน
ไม่ให้น้ำหนักทั้งสองคน
ทำไมฮะ
อา
ก็เพราะ ผมคิดว่าพื้นที่เนี่ยนะครับในการประเมินเนี่ยครับ ภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ ความหมายที่ถึง60เนี่ยก็ถือว่าสูงมาก
ครับ
นะครับถือว่าสูงมากแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นการสูงมากที่ ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสะดุดแล้วนะครับคือเรียนว่าภูมิใจไทยได้ไป60เสียงเนี่ยเพื่อไทยกากเลือดแล้ว
อืม อ๋อไม่ต้องถึงเกือบ100ก็ได้ก็พอไหวแล้ว
ครับทีนี้แต่ตัวเลขของคุณเนวินเนี่ยมีฐานที่มานะ มีฐานที่มาในขณะที่ตัวเลขเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เรียกว่าลมๆแรงๆอาจจะ
อ่าฮะ
อืม
บอกว่าจากโพลแต่คุณเนวินเนี่ยเขายืนยันชัดเจนว่าเดิม33บวกจากที่ย้ายพรรคมาอีก25นี่58ก็ไปแล้ว
ครับ
58ก็มีนายกอบจ.ที่เทลงมาสมัครความหมายนายกอบจ.ก็คือเสียงในจังหวัดก็มีอยู่พอสมควรพื้นฐานเนี่ยนะครับวันมาลงสมัครลงเขตเล็กๆนะครับพวกท้องถิ่นเนี่ยนายกอบจ.พวกสจ.พวกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขาฟูมฟักมาพอสมควรในการที่เขาดูแลกระทรวงมหาดไทยและตัดงบลงไปช่วยคุณทุกคนจำได้ไหมฮะ
ครับ อ่าฮะครับ
อืม
เอางบลงไปช่วยท้องถิ่นจนเป็นที่โวยวายกันนั่นแหละครับเป็นศักยภาพที่คุณเนวินเขามั่นใจว่าจะทำให้
อือฮึ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยกวาดมาได้74ที่นั่งใน
อืม
สสรายเขตครับ
ค่ะ
อืมครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับเช้าวันนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็จะเห็นภาพความชัดเจนมาอีกอย่างหนึ่งคุณสนธิญาณบอกคำสำคัญบอกว่าไม่ให้น้ำหนักกับคุณทักษิณกับคุณเนวินแม้ว่าคุณเนวินจะมีฐานข้อมูลของตัวเองในการไปคำนวณว่าจะได้สสเขต4
อืม
74 แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์อีกประมาณ20นะครับรวมกันก็แตะร้อยเนี่ยนะครับ 90 กว่าแต่คุณสนธิญาณก็พยายามจะบอกว่าถ้าเอาข้อมูลตามชั่งน้ำหนักความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่ไม่ให้น้ำหนักกับทั้งสองพรรคเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้ามองเพื่อไทยเนี่ย270นี่มันเวอร์ไปถ้ามองคุณเนวินเนี่ยคุณสนธิญาณก็บอกว่าแค่60นี่ก็น่าจะหรูละแค่60นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนสร้างความสั่นคลอนให้กับพรรคเพื่อไทยของพันตำรวจโททักษิณในการที่จะไปถึงฝั่งฝันได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงต้องตามดูนะครับว่าการที่คุณสุริยันไม่ได้ให้น้ำหนักกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยมันจะนำพาสถานการณ์ไปเป็นเช่นนั้นหรือไม่ตามที่คุณสนธิญาณได้วิเคราะห์หรือไม่อย่างไรนะครับและเรียนย้ำกันเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมจะได้ติดตามรายการพิเศษนะครับของ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
Tnewstv นะครับเราจะเกาะติดนะครับการถ่ายทอดสดบรรยากาศของการเสวนากิจกรรมรณรงค์ปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จากพล1รอนะครับก็ มากหน้าหลายตานะครับวันนี้แขกรับเชิญรวมไปถึงคุณจิตดีศรีดีด้วยก็จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานกี่โมงนะฮะคุณจิตดีฮะ
ค่ะก็เริ่มงานตั้งแต่ช่วง 8:30 น.นะคะแต่ไกลในประเด็นการเสวนานะคะที่สำคัญในวันนี้ก็เริ่มในช่วงเวลาบ่ายโมงค่ะ
ครับ จับพักช่วงนี้ไปดื่มน้ำดื่มท่ากันให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ไปหากินกันซะเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณ5 นาที 10 นาทีเราจะได้มาเกาะติดบรรยากาศกันแบบเต็มๆนะครับ
ถ่ายทอดสดกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับเอาละครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
Tnewstv เปิดประเด็นร้อนหมดเวลาลงแล้วนะครับลาแต่เพียงวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ